เมียข้าใครอย่าแตะแน่นอนเขาผอมลงแล้วเขาสวยเขาเอ็กแล้วห้ามแตะ เรากลับมามีครอบครัวที่น่ารักชีวิตคู่ดีดีครับผม
เรื่องบนเตียงเป็นไงคะ พี่ยืนดูตลอดเลย
ค่ะ
อะไรคะจะแต่งงานอะไรคะขอกันแล้วยังคะ
<laughs> จะแต่งงานขอหรือยังขอใครก่อน
ตอนนี้ต้องขอลูกๆแล้วเหรอครับถ้าเกิดจะแต่งกันอีกรอบเนี่ย
นึกอะไรคะคึกอะไรมาจัดอะไรแบบเนี้ย
ให้เขาเป็นคนอธิบายดีกว่าครับ
อ่ะ
เอาจริงๆไม่ใช่ความคิดหนูเลยค่ะความคิดอิชาค่ะอยากให้เราแบบกลับไปนึกถึงวันที่เราแต่งงานตอนนั้นเราเคยรูปร่างแบบนี้นะแล้วก็เราเคยพูดกับเขาว่าเราไม่เคยถ่ายพรีเวดดิ้งเลยเขาก็
เขาเลยสนอง
เลยบอกว่าอ้าวเราทำไมไม่ถ่ายทำไมไม่มีรูปนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งคิดว่าทำไมไม่ถ่ายแล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบตลอดเวลาที่แต่งงานเนาะแล้วก็มีลูกมาก็คือไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองกลับไปเหมือนตอนนู้นอะ
สนองนิด ใช่เป็น10 ปีแล้วอะ
แล้วทำไมต้องเป็นมอเตอร์ไซค์
ไอเดียมาจากทีมอิชาล้วนๆเลยครับ
ทำไมอ่ะพี่เจ้าบอก
เขาคงรู้ว่าเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์มั้งแล้วก็เบนซ์คงเคยไปเล่าว่าผมรักรถรักมอเตอร์ไซค์ตัวเองขนาดไหนก็เลยน่าจะดีที่เอาทั้งสองอย่างที่เรารักมาอยู่ด้วยกันในภาพที่เราไม่เคยได้มี
กี้ก็ดูเหมือนผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
feel นั้นเลยครับเมียข้าใครอย่าแตะแน่นอนสิครับเขาผอมลงแล้วเขาสวยเขาเอ็กแล้วห้ามแตะและนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ชอบมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเรื่องแรกคือ Top Gun ที่ทอมครูซขี่แล้วต่อมาคือผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะที่หลิวเตอร์หัวขี่แล้วโดนแทงมาแล้วทั้งตัวด้วยยังขี่
ที่พี่ขี่
นั่นแหละก็นั่นคือที่มาที่ไปที่ชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กครับ
อยากเป็นพระเอกแล้วอยากให้ผู้หญิงของผมมาอยู่ข้างหลัง
ซึ่งวันนี้ความฝันผมเป็นจริงทุกอย่าง
จริงเหรอนี่อยู่ด้วยกันมาตั้งลูกเท่าไหร่แล้วยังไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเมื่อกี้ซบเยอะสุดเลยตั้งแต่ซื้อมอเตอร์ไซค์มา
ใช่เมื่อกี้เขาแบบดูเขารู้สึกปลอดภัยมากเลยอะ
ใช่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 เพราะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขยื่นครับ
<laughs> จริงๆอ่ะเขาหูยหมดตั้งมอเตอร์ไซค์นี่คือมีตั้งแต่ก่อนเป็นแฟนกันค่ะคือมีนานแล้วมีเกิน20ปีแต่ว่าตอนเป็นแฟนก็คือเขาชวนซ้อนตลอดไปไหมขี่มอเตอร์ไซค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรากลัวดำแค่นั้น <laughs> ไม่พร้อมดำบอกเลยคือเราแค่ป
ไม่พร้อมดำแล้วทำไมห้ามมิกขี่
กติก็ดำอยู่แล้วอะไรอ่ะ
กลัวตัวเองดำแล้วทำไมห้ามมิกขี่
กลัวอันตรายเฉยๆ
ก่อนหน้านี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เด็กเป็นกิจกรรมที่เล่นกับคุณพ่อพอเขามาเป็นแฟนเมื่อ21 ปีที่แล้วสั่งผมห้ามขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ได้สั่งเลยไม่สั่ง
สั่ง ทะเลาะทุกครั้งที่มิกเอามอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเขาบอกถ้าจะตายตายไปเลยนะอย่ามาพิการกลับมาให้มารักษานะ
อุ้ย เป็นสายโหดค่ะเป็นสายชัดเจนไม่เลี้ยงบอกเลย
ก็เลยไม่
พอเป็นแฟนสักพักก็ไม่ได้ห้ามนะหมายถึงว่า
ใช่ไม่ห้าม
ก็ปล่อยนะคือเขารู้ว่าเขาชอบอ่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ขี่เพราะ
ไม่ค่อย
ช่วงหลังไม่ค่อยได้ขี่ครับแล้วมันมีอยู่ช่วงนึงที่มันแบบรู้สึกไม่กระฉับกระเฉงอะเสื้อกั๊กใส่แล้ว
แล้วเวลา
เร่งอย่างเงี้ยเสื้อกั๊กปีอะ
อันนี้เรื่องจริง
เสื้อกั๊กปี
อันนี้เรื่องจริง
<laughs> หนูค่ะอันนี้เดี๋ยวกันนะพูดแล้วขำ
มันเป็นเสื้อกั๊กที่แบบ กระดุมแป๊ะๆนึกออกไหม
ลอยแบบ
กระดุมแป๊ะๆนึกออกไหมครับเสื้อกั๊กแก๊งอย่างเงี้ยขี่เร่งออกปุ๊บพุงมันปิ้น
ไม่
เสื้อกั๊กเปิด
เบนอะเพราะเบนอะเกาะเสื้อกั๊กพี่มิกแล้วพออยู่แบบอึ๊บ
ใช่
แม่ก็ปุ๊บเลย
กระชากเสื้อกั๊กหลุดบ้างหรือตรงที่พอท้องเรา
มันแน่นมากไง
มันแน่นมากแต่เราไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อกั๊กเพราะว่ามันมีแพด มีป้ายอะไรแปะเต็มแล้วมันขลังแล้วอย่างเงี้ย
แล้วก่อนหน้านี้เวลามีงานมอเตอร์ไซค์จำได้ปะคืออยากจะใส่ไอ้เสื้อกั๊กตัวนั้นแต่
ใช่ เสื้อกั๊กใส่ไม่เข้า
ใส่ไม่เข้า
ปิดกระดุมไม่ได้ มันก็เลยเป็นช่วงหนึ่งที่มันก็ต้องเริ่มห่างๆออกไปจากมอเตอร์ไซค์อยากขี่แต่มันคือมีข้ออ้างเพราะหุ่นที่มันขี่แล้วมันเหนื่อยแล้วยิ่งสำคัญคือถ้าเวลาขี่แล้วมันต้องอยู่ถ้าลงมาหน่อยนึงอย่างเงี้ย มันจะทับพุงแล้วมันค่อนข้างอึดอัดแต่พอตอนผอมมันก็มันเข้าทรงใหม่เหมือนเดิมใช่มันจะ
ก็สบายขึ้น
แสดงว่าผอม
สบายขึ้น
พอร่างกายเปลี่ยนไปทั้งคู่เนี่ยชีวิตดูสนุกกันขึ้นเนาะ
สนุกที่ทุกวันนี้หากิจกรรมทำกับลูกมากขึ้น
ดูแบบ เออ
สมัยก่อนอุ้ยอ้ายเนาะเราจะแบบขี้เกียจเอ้ยไม่เอาเอ้ยไม่ไป
เอาตรงๆแค่จะลงว่ายน้ำยังไม่อยากลงเลยเพราะว่าเวลาใส่ชุดว่ายน้ำมันเสื้อมันรัดแล้วเขารู้สึกว่าเขา
ไม่อยากลงเลยอาย ต่อให้เสื้อรัดมันเหมือนเราใส่แตงโมไว้ลูกหนึ่งที่พุงอ่ะ
ไม่ชอบคือถ้าจะลงว่ายน้ำกับลูกคือขอให้คนไม่เยอะพอเวลาคนเยอะหนูไปเลยไม่เอาส่วนหนูเองก็คือเสื้อปิดถึงคอสีดำปิดทุกอย่างขายาวคือต้องทุกอย่างคือดำอายอ่ะเอาตรงไม่เคยใส่แบบ
ใช่
เนอะ
ตั้งแต่มีอิชาเข้ามาในครอบครัวเราเรากลับมามีครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ชีวิตคู่ดีดีครับผม
พอผอมลงกระปี้กระเป๋าเรื่องบนเตียงเป็นไงคะ
เป็นไงคะพ่อ
เมาส์มาเลยค่ะ สามีเมาส์มาเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะครับสมัยก่อนตอนหุ่นเจ๊งผมก็บอกเขาว่าผมไม่ได้แคร์หุ่นผมรักเขาที่เขาเป็นเขา
แต่เราไม่มั่นใจไง
แต่เขาต่างหากที่ไม่มั่นใจ ทีนี้พอตอนนี้หุ่นดีแม่
มั่นใจ
เจ๋งแล้วครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ